สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องนะคะการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสีม่วงขึ้นมานะคะจากนั้นให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า177ค่ะหน้า177นะคะในหน้า177นะคะเราจะเจอกับ รูปนะคะรูปทั้งหมด3รูปนะคะในรูปแรกนะคะ เราจะมีกรอบรูปหมีน้องหมีใช่ไหมคะนักเรียนเห็นน้องหมีใช่ไหมลูก น้องหมีที่อยู่ในกรอบในที่นี้กรอบในที่นี้เราเรียกว่ากรอบ10ใช่ไหมคะเราจะมีกรอบ10อยู่ทั้งหมด2กรอบใช่ไหมคะกรอบ10แรกนักเรียนสังเกตเห็นว่ามีอะไรลูก เห็นว่ามีน้องหมียังไงคะลูกเต็มกรอบเลยทั้ง10ช่องนะคะและอีกหนึ่งกรอบมีน้องหมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรานับนะคะกรอบ10ถ้าจำนวนลูกหมีนะคะเต็มกรอบเรานับได้เลยว่ามีทั้งหมด10ตัวนะคะและอีก1กรอบนะคะก็จะมีน้องหมี1ตัวนะคะก็จะเป็นจำนวน1นะคะ11นะคะก็คือ10กับ1นะคะ11ก็คือ10กับ1หรือ10บวก1 10ในที่นี้หมายถึงว่าหมี10ตัวบวกกับหมีอีก1ตัวนะคะเราสามารถเขียนในรูปกระจายได้คือ11เท่ากับ10บวก1เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะในหน้าเดิมนะคะในรูปข้างล่างนะคะ เราจะเห็นอะไรลูกกรอบ10เราจะมีกรอบ10เหมือนเดิมใช่ไหมคะ2กรอบใช่ไหมคะ ในกรอบแรกนะคะเราจะเห็นว่ามีแก้วน้ำเต็มกรอบเลยนะคะเรารู้ได้ทันทีว่ามีแก้วน้ำทั้งหมด10ใบนะคะและกรอบที่2มีแก้วน้ำอยู่2ใบ เวลาเรานับนะคะก็จะเป็น10กับ2ก็จะคือ12 12คือ10กับ2 10กับ2หรือ10บวก2หรือ10บวกอีก2เราสามารถเขียนในรูปกระจายได้คือ12เท่ากับ10บวก2เห็นไหมคะ นะคะต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไปหน้าต่อไปไม่ใช่หน้าต่อไปรูปต่อไปนะคะในหน้าเดิมของเรานะคะในหน้า177นะคะ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าเราก็จะมีกรอบ10เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ กรอบ 12 2กรอบใช่ไหมคะกรอบแรกมีแก้วมีเขาเรียกว่าอะไรกระปุกน้ำเหรอลูกขวดน้ำเป็นขวดน้ำแล้วกันเนาะนะคะเต็มกรอบเลยเรารู้ได้ทันทีว่ามีจำนวน10กระบอกนะคะและกรอบที่2กรอบ10ที่2ก็จะมีน้ำอยู่ กระบอกน้ำอยู่3กระบอก1 2และ3ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะนักเรียนคะ เราก็จะ สามารถทราบจำนวนของกระบอกน้ำทั้งหมดได้คือ10กับ3เป็น13หรือเราเขียน อยู่ในรูปการกระจายได้คือ13เท่ากับ10บวก3เห็นไหมคะ10บวกอีก3เท่ากับ13โอเคนะคะทีนี้ในหน้าต่อไปค่ะลูกในหน้าต่อไปในหน้า178นะคะในหน้า178นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเรามีกรอบ10อยู่2กรอบเหมือนเดิมนะคะแต่รูปข้างในเราจะเป็นรูปอะไรลูกวงกลมใช่ไหมคะ กรอบแรกมีจำนวนวงกลมเต็มกรอบเราสามารถทราบจำนวนได้เลยว่าเป็น10นะคะและกรอบที่2มี1 2 3และ4นะคะ เรานับจำนวนได้เลยก็คือ14 14คือ10กับ4ใช่ไหมคะ14คือ เลื่อนหน้าไปแล้วนะคะ14คือ10กับ4หรือเขียนในรูปกระจายได้คือ14เท่ากับ10บวก4หรือ10บวก4ใช่ไหมคะก็จะเป็น14นะคะ ต่อไปในหน้าเดิมนะคะในรูปข้างล่างของเรานะคะในรูปข้างล่างของเราก็จะเป็น กรอบ10 2กรอบเหมือนเดิมกรอบแรกมี10ใช่ไหมคะเพราะว่าเต็มจำนวนเลยเต็มกรอบเลยก็มี10จำนวนกรอบที่2ก็จะมี1 2 3 4 5นะคะ10กับ5คือเท่าไหร่ลูก15เห็นไหมคะ10กับ5เท่ากับ15หรือเขียนในรูปการกระจายนะคะ คือ15เท่ากับ10บวก5เห็นไหมคะ นะคะทีนี้ในสไลด์ต่อไปนะคะก็คือกรอบ10เหมือนเดิม2กรอบนะคะก็จะเป็น10บวกกันกับเท่าไหร่ลูก6 16คือ10กับ6หรือเขียนในรูปการกระจายคือ16เท่ากับ10บวก6เห็นไหมคะ16เท่ากับ10บวกอีก6ง่ายไหมคะลูก ต่อไปนะคะ ในกรอบนี้นะคะก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก 10 บวกกับเท่าไหร่คะลูก 1 2 3 4 5 6 และ 7 ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะมีแค่ 7 วง ฝั่งนี้ก็จะเป็น 10 เพราะว่าเต็มกรอบ 10 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 10 กับ 7 คือ 17 เห็นไหมคะ 10 กับ 7 คือ 17 เขียนในรูปกระจายได้เป็น 17 เท่ากับ 10 บวก 7 เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะลูก อ่ะ ต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะลูก อ่ะ 10 บวกเท่าไหร่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ 10 รวมกันกับ 8 คือ 18 10 กับ 8 คือ 18 ดังนั้นเขียนในรูปการกระจายคือ 18 เท่ากับ 10 บวก 8 เห็นไหมคะ ต่อไป สไลด์ต่อไป 10 รวมกันกับเท่าไหร่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ดังนั้น 10 กับ 9 คือ 19 เห็นไหมคะ 10 กับ 9 คือ 19 นะคะ เวลาเราเขียนอยู่ในรูปการกระจายก็คือ 19 เท่ากับ 10 บวก 9 เห็นไหมคะ 19 เท่ากับ 10 บวกอีก 9 ใช่ไหมคะ อ่ะ สไลด์สุดท้ายค่ะลูก อ่ะ เห็นไหมคะ มีกรอบ 10 เหมือนเดิม แต่เป็นยังไงคะ กรอบ 10 เป็นยังไงลูก เต็มทั้งสองเลย เรารู้ได้ทันทีว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ลูก 20 เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ 10 อันนี้ก็ 10 11 12 ใช่ไหมคะ ก็รวมกันเป็น 20 10 ที่ 1 แล้วก็ 10 ที่ 2 ก็จะเป็น 20 ใช่ไหมคะ 20 คือ 20 กับ 0 นะคะ 20 คือ 20 กับ 0 อ่ะ 20 กับ 0 ใช่ไหมคะ อ๋อ ขออภัยนะคะ 20 กับ 0 สักครู่นะคะ อ่ะ กลับมาแล้วงานของเรา งานของเราอยู่ไหนนะ โอเค 20 กับ 0 ของคุณครูอยู่ไหนอ่ะ 20 กับ 0 เขียนในรูปการกระจายคือ 20 เท่ากับ 20 บวก 0 เห็นไหมคะ ทีนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดสีขาวของเรานะคะ แบบฝึกหัดสีขาวของเรานะลูกนะ ทีนี้ให้นักเรียนนะคะ เขียนจำนวนในรูปการกระจายเหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ ในหน้า 110 และหน้า 111 2 หน้านะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดลงมาในไลน์ห้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการตรวจให้นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนื้อหานะคะ ถ้าไม่เข้าใจทักมาถามคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าสะดวกก็เข้าไปเรียนออนไลน์กับคุณครูได้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ